แต่ว่าวันนี้อาจจะ speedrun นิดนึงเพราะว่าวันนี้ลินเจ็บคอด้วยล่ะค่ะวันนี้ ก็เลยอาจจะพยายาม อืม อาจจะใช้เสียงได้ไม่เยอะ ถ้าเกิดว่าวันนี้กรีดก็น่าจะคืนนี้แบบพรุ่งนี้น่าจะไม่มีเสียงเหลือแล้ว เวลาตื่นนอนของ VTuber ค่ะทุกคนโอ๊ยเพิ่งตื่นเลยเมื่อกี้ กระตุกไหมกระตุกไหมไม่กระตุกนะ นี่ โอ้ยตุ๊กตาน่ารักเวอร์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เพิ่งตื่นมาตอนเช้าว้าว เช้ามาก เช้าอันสดใส <laughs> ทุ่มครึ่งทุ่มครึ่ง เวลาตื่นนอนปกตินะคะ รู้สึกเครียดแอบแอบรู้สึกเครียดนะคะเนี่ยแบบ เพราะว่ารู้สึกเหมือนว่าทำไมแบบ ฉันอยู่คนเดียวแล้วทำไมฉันถึงรู้สึกรวยจังเลยอะไรเงี้ยแบบโอ้โหใครเขาอยู่คนเดียวอะไรขนาดนี้ ห้องนอนโอเค อันนี้คือห้องนอน ห้องเก็บของ อันนี้ห้องอะไร ห้องน้ำโอเค กรีดผีไม่กรีด donate ใช่ เอ้ยไม่ <laughs> ก็ใช่แหละไอสกิคือมันก็ต้องกลัวไหมอะคือเมื่อครั้งที่แล้วเราก็เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นไง
นี่เธอ นี่เธอ คนดูคนนั้นน่ะ สนใจมาเป็นทามาไหมล่ะ
อันนี้คืออะไรอะ ทำไมเกมนี้มันมีอะไรเกี่ยวกับลิฟต์เยอะจังเลยอะคือแบบกลัวกลัวฉันไม่โดนหลอกในลิฟต์
นี่เธอ นี่เธอ คนดูคนนั้นน่ะ สนใจมาเป็นทามาไหมล่ะ
เอ้ย กูเข้าถูกห้องมานี่ มึงหัดอาบน้ำแบบใช้ฝักบัวไม่ได้เหรอ ฮะ อีนีน่า เวลาแบบนี้คือมึงจะอาบน้ำแบบนี้ได้ยังไงกัน อย่าวิ่งเข้ามานะ กูขอร้อง อะไรก็ได้อย่าวิ่งเข้ามาหากูเลย กูขอร้อง
Much, much, much later.
นิคิยะอย่ายุ่งกับกูเลย เอ๊ะ คนไปไหนหมดอะ ไม่ชอบเลยเกมนี้คือแบบมันไม่ค่อยมีคนเลยอะ
Hi.
<laughs>
Hello.
เขาเดินตามลินทำไมวะ
Why are you running?
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย เอ้ย จะวิ่งมานี่ นายน่ะ คุยกันหน่อยเปล่ารถชนค่ะ รถขับมาเร็ว ชนมัน ชนมัน ทำไมเขาถึงตามลินน่ะ เดินไปเดินมาเหรอจะอึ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 เอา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  ไม่เดินแล้วค่ะหนีแล้วค่ะ ตอนนี้ไม่เอาอะไรแล้วมันถือมีดด้วยปะนี่กูจะโดนปล้นไหมนี่ส่งเงินมาไม่งั้นมึงตายอะไรอย่างเงี้ยหรอปล่อยฉันไปเถอะฉันขอร้องกูกราบมึงเลยปล่อยกูไปปล่อยกูไป มึงจะวิ่งขึ้นลิฟต์กับกูอีกปะนี่ ไอ้เจ้าเบิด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 เอ๊ะเอ๊ะ You motherfucker. ช่วยฉันด้วยอาสกะฉันกำลังโดนตามฉันต้องทำยังไงดี มันไม่มีอาวุธ เธอถึงบ้านแล้วเหรอเธอล็อกประตูยัง ประตูมัน auto lock อะฉันควรโทรหาตำรวจหรือเปล่า เธอน่ะทำอะไรไม่ได้หรอกตอนนี้ถ้าเกิดว่าเธอไม่มี เธออาจจะทำให้ตำรวจ เธออาจจะทำให้ฝั่งนู้นโกรธได้ กูอ่านไม่ทันค่ะ แปลไม่ทันค่ะเออโอเค ทุกคนคือตอนตอนนี้คือตอนไหน คือตอนไหน ชิเน่ <laughs> เอ๊ะ เอ๊ะ อาสกา อาสกา เอ๊ะ อาสกา เอ๊ะ อ่ะ เกิดใหม่เป็นลูกโอชินี่คืออยู่ร่างใหม่แล้วถูกไหมคะ อ๋อ แค่ฝันอย่างนั้นเหรอ อ่า โล่งอกไปที อย่าเพิ่งโล่งอกมึงคือมึงมึงมึงกลัวขนาดนี้แล้วมึงควรไปหาจิตแพทย์นะคะ ฉันรู้สึกว่าฉันหลับนานมากเลย แต่ทำไมฉันยังรู้สึกเหนื่อยอยู่เนี่ย อ๋อใช่ ต้องไปหาตำรวจ เอ๊ะ ตอนกลางคืนแล้วเหรอเนี่ย ฉันว่าฉันตั้งใจว่าฉันจะตื่นยันเช้าเลยนะเนี่ย ฉันต้องไป คุยเรื่อง stalker แต่ มันจะดึกเกินไป ฉันเหนื่อยมากเลย มึง unblock อาสึกะก่อนได้ไหมอะ น่าดูไม่ได้เลยนะเธอ ฮันเน่อีอาสึกะ กูบอกมึงแล้วว่าอย่าไป นีน่า เกิดอะไรขึ้นที่นี่ที่ไหน กูจะรู้มึงไหมนี่ มันคือ ห้องแถวนี้แหละ แต่ ฉันดีใจนะที่เธอโอเคนีน่าทำไมเธอเป็นนางเอกจังเลยมึงโดนมัดอยู่มึงกรี๊ดสักหน่อยไหมอะ อย่าเป็นห่วงฉันเลย ไปหาตำรวจเลยที่นี่มันน่ากลัวเกินไป ทุกคนลินต้องทำอะไรลินต้องทำอะไร คุณอภิชาติคุณเวท มันมีคนมาแล้วลินจะหนียังไงอะ แล้วมันมันหนียังไงอะ 助けて助けて助けてอย่ามายุ่งกับฉัน
今月じゅうろくにち、エスエヌエスなどで活躍する女性配信者の自宅に見知らぬ男が入り込んだ事件で、今日、
จากการสืบสวนแล้ว
主犯格の男など男女よにんが逮捕されたことが
มีคนสี่คนร่วมมือกันเพื่อบุกคอนโด
警察への取材で明らかになりました。
逮捕されたのは主犯格で指示役の会社員
อิริกิยะ
宮本力也容疑者、母親で不動産業を営む宮本由紀子容疑者、母親の弟 でパートの白田詐欺男容疑者、実行役の無職悪臭京和容疑者のよん名とみられています。警察の調べでは、主犯格の宮本力也容疑者は事件のいつかまえほどから元交際相手である被害者に
โอ้ยได้ best end เหรอ อ๋อก็คือ
復縁を迫っていたといい、
เขาไปขอมาหมดแค่นี้เพื่อที่จะแบบ
力也容疑者は被害者に対して付きまといや盗撮、
เพื่อที่จะให้แบบเรากลับไปคบกับเขาเหรอ
ストーカー行為のほか、
มึงลงทุนอะไรขนาดนั้นนะ
悪臭容疑者に対し被害者宅への侵入を指示した疑いが、他さん名には力也容疑者の犯行に手を貸した疑いがそれぞれかけられており、
คือแบบ นีน่านี่ต้องเป็นผู้หญิงที่แบบ
加えて白田容疑者には
คนต้องการขนาดนั้นเลยเหรอทำไมถึง
自身を警察官と偽って
ลงทุนอะไรขนาดนั้นเพื่อที่จะกลับมาคบกับดิฉัน
被害者と接触していた疑いもかけられています。
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณป๊อกกี้นะคะสวัสดีครับ
これに対しよにんはおおむね容疑を認めている模様です。続いてのニュースです。
นีน่าฉันว่าย้ายบ้านเถอะ นี่ไง <laughs> เกม Convenience Store ฉันคิดว่างั้นนะอืมโปรโมทเกมตัวเองได้น่ารักมาก ฉันรู้สึกว่าเกมนี้มันไม่ยากเท่ากับอากามอนโตะนะ เป็นเกม horror แบบสไตล์ญี่ปุ่น ง่ายๆสำหรับ player แบบเธอเลยอีอาสึกะเขาจ้างคอมมิชชั่นเธอมาเท่าไหร่นี่ทำไมเธอขายเกมเก่งจังเลยอะดู check it out นะ ขายตรงมาก ขอบคุณนะอาสึกะ <laughs> やったー。อันนี้จะโดนติดเหลืองไหมถ้าเกิดว่าเปิดเพลงขอขออนุญาต skip เพลงนะคะ <laughs> やったーみんな โอเค มันไม่น่ากลัวเท่ากับเมื่อวาน เมื่อวานน่ากลัวกว่าเยอะเลย